สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ช่อง Aiaun นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราสั่งอะไรมาก็ไม่รู้นะคะอันนี้มันน่าจะเป็นแฮร์พีชนะคะอันนี้ไม่รู้มันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ก่อนเลยดีกว่าโอเคนะ กระเป๋าใครซื้อมาอ๋อมันแถมแน่เลยพวกกระเป๋าอะไรพวกนี้นะคะปกติมาต่อไปนะคะเป็นแฮร์พีชนะคะไม่ต้องดูนะหรอกแค่กระเป๋านี่ค่ะยางน่ารักมากเลยนี่ค่ะทุกคนมันมาแล้วเราซื้อมา3สีนี่แต่ทำไมมันยาวจังเลย <laughs> มันยาวมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองติดกันนะเอาสีม่วงอ่อนก่อนละกันค่ะมันแกะไม่ได้
ออกข้างนู้นเนี่ยอ๋อ
อ๋อนี่เจอแล้ว
ตรงนั้นไม่ได้ต้องออกหัวลูกนี่ออกนี้นี่ไงกรรไกรอ๋อฉีกเลยฉีกเลยห้ามดึงฉีกนั่นแหละ
ห้ามติดนิ้วนี่แม่พี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะติดฝั่งไหนฝั่งไหนอะ <laughs> ตั้งนะทุกคนแป๊บนึงติดไม่ได้ทุกคนมันติดไม่ได้อะทำไมอะอย่างนี้หรอใช่ปะ
ขับไปข้างหลัง
ได้ไหมมันโผล่อะไรโอ้โหมาไหมเราติดข้างหน้าค่ะทุกคนเนี่ยมันยาวมาก
เดี๋ยวเราไปกัน
ทุกคนผมมันละยาวอะผมมันยาวปะเดี๋ยวนะ
กลับไปกล้องหลังปุ๊บตัวเอง
ติดใหม่ติดใหม่แต่มันต้องติดข้างหลังทุกคนมันไม่ใช่ต้องมาติดข้างหน้านะคะ นี่แล้วก็เอาผมไอ้นี่มา แล้วก็
ทำให้เรา
มันติดไม่ได้แบบป๊า
ทำให้ หันหลัง
ไม่ มันต้องข้างๆฝั่งนี้
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ๊ย เจ็บ ทุกคนพ่อทำไม่เป็น
ทำไง
โอ้ผมยุ่งหมดเลยอ่ะ
ไปดูในเน็ตป่ะแล้วดูใหม่
อย่าดีเดี๋ยวพัง
มันก็ทำไง ค่อยติดแล้วกันไปดูในเน็ตก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวใหม่ อันนี้เราซื้อมา
เอาไม่รู้มันติดแค่
นี่กระเป๋าแม่
กระเป๋าได้แบบ
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
เออ
ซื้อมาทำไม
เอาซื้อมาทำไมใช่กระเป๋าก็เต็มไปหมดแล้ว
คืออะไร มียี่ห้อนะ ไม่รู้
ตัวอะไร
ไม่นิดเดียวเนี่ย500 บาท
เจ็บมาก มันคืออะไรกันแน่
คลิปลิงก์ กระเป๋าคลิปลิงก์
ผมพันหรือว่านี้พันกันแน่เนี่ยทุกคน ติด ทุกคนถ้าใครติดเป็นช่วยบอกหน่อยเราติดไม่เป็นอ่ะ เนี่ยเวลาติดใช่ป่ะมัน
ลิงก์
ก็จะได้แบบ เราก็เห็นเขาติดกันแบบเนี้ยทุกคน เขาจะจับกันอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะเอาไปอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้สิ
อ๋อนี่
ทำยังไง
มา
อ๋อ อย่างนี้ โอ้ยเราก็โง่อยู่ตั้งนานเลยทุกคน มันเหมือนเป็นกิฟต์นะคะทุกคน นี่แล้วมันก็จะยาวแบบนี้ <laughs> ป้าทำไมผมยาวอ่ะ ผมยาว ป้า ผมหนูยาว ผมยาว
มันต้องติดข้างหลังมันอยู่ข้างหน้าหมดเลยตรงนี้
ผมยาว อ่ะหายไปไหนละ
มา
เจ็บมาก
มาแล้ว
อย่าพึ่งสิ จะเอาออก
มาทำให้
ไม่เอาด้านหลังเกินไปนะ
มันไม่ใช่มันต้องอย่างนี้ถ้ามันไม่ได้ด้านหลังมันทำไม่ได้ มาเรียบร้อย
มันยาวอ่ะ
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
ดูผมหนูก็ยาว
มันไม่ยาวเท่านี้หรอกเอามาหันหลังมาดิหันหลังมาเลย ภาพนี้
โอ๊ยเจ็บ
เดี๋ยวเพิ่งตรงกลางด้วย
โอ๊ย อะไรโอ้โหตรงขางด้วย ทุกคนหัวหนูยอมผมแล้วตอนนี้
ไม่เหมือนเพราะมันไม่เยอะ เราไม่ได้ใส่เยอะต้องซื้อมันเยอะๆวันนี้เห็นนะเดี๋ยวเพิ่ง ไม่เห็น
อย่าติดให้เห็นสิป๊าป๊าติดไม่เป็นนะทุกคน
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เอ้ย นานจัง
วิ่งดิต้องดูก่อนว่าตรงนี้
เจ็บจัง ทุกคนตอนเนี้ยหนูอ่ะเหมือนหัวโนแล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้
เจ็บไปหมดแล้ว เจ็บหัวแล้ว
อ๋ออย่างนี้
ทุกคนหัวหนูโนแล้วตอนเนี้ย โอ๊ยเจ็บ อ๋อ โอ๊ย
ไม่ได้อะทำไมไม่ได้อะ ทำไมฝั่งนี้ได้อะ
ตอนนี้ผมหนูยุ่งแล้วนะทุกคน หนูว่าผมหนูยุ่งหมดแล้วแหละ
ผมมันบางมันเห็น ไม่ได้อะ ต้องฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้ปิดได้เยอะกว่า
ใช่ทุกคนฝั่งนี้หนูแบบอ้า
ไม่แน่น
โอ๊ยเจ็บ ป๊าติดอะไรของป๊าป๊าใช้แรงด้วยเหรอ อ๋อ
เรียบร้อย
นั่งก่อน ทุกคน หนูหัวโน หนูเจ็บ
มาตรงกลาง ไม่เห็น ไม่เห็น เออต้องอย่างนั้น เอากรรไกรมาตัดมันเลย
เกลียดมากไอ้ตรงที่มันย้อยๆลงมาอย่างเงี้ย
มา
นี่สีชมพูเนี้ยหนูชอบ ตรงกลางหนูว่าไม่ได้
นี่ตรงกลาง
โอ๊ย
เรียบร้อยเสร็จ ตรงกลางเอง
เหมือนยิงหัว ตอนเนี้ย เหมือนเจาะเลือดหัวทุกคน อย่าหวีสิ
เอาไง
มันก็หลุดหมดแหละ
ตัดเลยนะ
อ่ะฮะ
ไปหยิบมันไกลมา
อยู่ในกล่องนั้น
เดี๋ยวนี้ดิ
ทุกคน
จะตัดเหรอ แน่ใจนะ
กรรไกรไม่อ๋อกรรไกรอยู่ตรงนู้นทุกคนรอก่อนนะ มันได้แล้ว อย่าหวีหวีไม่ได้ เดี๋ยวมันหลุดหมด
ถ้านี่ต้องไว้ตรงนี้ถ้าไว้ตรงนี้ต้องเหลือตรงนี้ต้องเหลือมั่ง ต้องเหลือหน่อยนะ
อือหือ
เผื่อที่จะนั่นตัดไม่เข้า ตัดไม่เข้าลูก ตัดไม่เข้าเลย
เฮ้ย
ใครไม่คม ไม่คม
ไม่คมเลยจับอย่างนี้ยังไม่คมเลยค่ะทุกคน
หลุด
หลุดเหรอ
ไม่เห็นหนังหัว อันนี้ไม่เห็น ผมหนูบางบาง แบบธรรมดา เอาแบบไม่สั้นมาก
เอาแบบยาวนิดนึง
เสร็จแล้ว
เหมือนช่างตัดผมเลย ไปอย่าตัดแหว่งนะ
ไม่เหลือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้ยน่ากลัว
อัน
เหมือนหัวหนูโนเลยทุกคน นี่แฮร์พีชแฮร์พีช นี่คือแฮร์พีชลักษณะของแฮร์พีชก็เหมือนผมเราเลยนะคะ นี่ข้างหลัง <laughs> มันคือตัวอะไรเนี่ย สวยปะ
หลังจะหลุด ไม่หลุด
มันหลุดเหรอ
ไม่หลุด
ขอแล้วกัน ขนมมีหน้ามาไหม มีค่ะ แต่ยาวมากเลย ปิดตาเลย
อย่าแกวหน้ามาหนู
มันไม่น่ารักหรอกค่ะ อันนี้หนูสั่งมาจาก Shopee นะคะ นี่อันนี้ แล้วคือติดยากมากเลยพูดเลยนะคะ ว่าอย่าไปซื้อนะ เจ็บหัวแบบเจ็บมากอะคือแบบ แมงสาบ เล่นกับแมงสาบไปเขี่ยเขี่ยแมงสาบสวัสดี เฮ้ยสวัสดี กินอะไรอ่ะ อ๋ออันเนี้ยเหรอโอเค คนมันมีสองตัวเลย เต็มเลยอะแมงสาบอะ คนยังเข้าแล้ว เฮ้ย ออกไป เอาแมงสาบเข้าบ้านแล้วจ้า ปลาแมงสาบเต็มเลย
หนีไป ก็เหยียบมันดิ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
มาไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน มันมาสองตัวเลย
อ่ะมาจากเมื่อกี้นี้เปล่า
แฮปปี้เหรอ
เออ
ไม่ใช่ แฮปปี้ไม่มี
เหรอ
ทุกคนมาจากไหน
นะแบบ
แค่นี้นะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไป ไป